บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณฮะคุณใดทุกสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี อ่ะเจอเห็ดโคนยักษ์นะเห็ดปลวกยักษ์นะครับผม อ่ะหายังมาใส่ก่อน เอฟ ซี มาลุ้นกันสเดย์เจ็ดดอกนะครับผม เอฟ ซี อืดนะ เอฟ ซี เอา ดู ดอกใหญ่ๆนะดูเอา เอา อ่ะตัวนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับผม นี่เจอตัวนี้ครับผม เอฟ ซี ดู นี่ดูเอาดู โอ้ว้าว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  นี่สั้นเงี้ยเข้าไป มาลุ้นว่าจะได้กี่ดอกนะครับ อยู่อยู่กับจอบปลวกนะ โอ้โหดูเพียบเลย หาเพียบเลยจ้า หาเพียบเลยจ้า มีสักกี่ดอกจ้านี่ครับนี่ นี่แล้ว นี่ดูโอ้โห โอ้โห นิ้วสั้นเงี้ยเข้าไป อ่า อ่านะครับ ยังไม่หมดนี่ยังไม่หมดครับผม เอามือเกี่ยวไป นี่ดู ไอ้จ้าจ้ายิงจ้าโอ้ โอ้แม่เจ้า นี่ดูดูดู แม่เจ้าโอ้ เนื้อสิ ดอกใหญ่ๆนะครับผม อืมหวานจุ๊ยๆ นิ้วสั้นเงี้ยเข้าไป โอ้ย เปิดมาที่ผมอืม อืม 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 ดอกหลังที่ไม่เยอะแล้วนะ อืม เก็บไปนี่บ้าง หมดอีกจ้า โอ้โหนี่นี่โอ้ย อ่าอืม อืม อืม โอ้ จอบปลวกที่ตรงนี้โอ้โอ้โห โอ้โหมีทุกจอมปลวกเลยเนี่ย จอมปลวกนี่ เออ อืม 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 เออ อืมอืม เออ เรื่องยุงเราพูดถึงเลยสิ ยุงดังสนั่น นี่ใบหูเลย โอ้ย เอาเอาเอา อดทนเอาอดทนเอา เอาอดทนเอา อดทนเอา เอา อดทนเอา อืม อืมเนี่ย ฮะอดทนเอา โอ้ไม่ก็หักทำไมมันเอาเข้าไป โอ้ยอืมอืมอ่ะอดทนเอา เพื่อความอร่อยๆโอ้โหดูสิ ดอกตกแขนเลย อืม มาเอากัดไปยุงเลย ตามเต็มที่เลย ตามสบายเลยครับผมยุง อืม มือผมไม่มีหัวใจเลยยุงเลย ไอ้ยุงเลย อืม ใช่หมดเลยเนี่ย เล็กๆเอาหมดแม่เก็บแหละ อืมโอ้ย ไม่ใช่อะไรยุงยุงยุงกัด โอ้ย โอ้ย อืม อยู่สันเจเข้าไป ยุงก็พอยุง หาเอ้ย อืม เอ๊ะ โอ้ เจ็บเสียบเจ็บร้อน ยุง ยุงทำลายผมเลยทีนี้ โอ้โห โอ้ย เออ เออ เอากัดด้วยกัดเข้าไป ให้ตายแล้วกูนี่ หาสู ดูเป็นล้านเลยที เออ อืม ให้ตายสิกูนี่ อยู่คนเดียวสู้ซะ เออเอาหมดเลยปลวกจอมปลวกสอง นี่ยังดู นี่ จอมปลวกสองจอมปลวก เต็มก็คือเลยเอา โอ้แต่ว่ายุงก็สุดยอดเลย งานนี้ใครออกกินแน่ผมนี่ เออ เออ ไปนี่พอแล้วเอา ยุงทำลายเกินไปแล้ว ยุงจัดหนักแล้ว เออ เออ ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆเอฟนี่จอมปลวกนี่มีหรือเปล่า โอเคไม่ไหวไม่ไหวนะผม ยุง ยุงเยอะเกิน อุ้ย ยุงรุม เออ เออ วันนี้ โอ้โห สอง ไม่รู้หล่นหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้นี่แหละ ใหญ่ๆนะตัวใหญ่นะครับผมโอเคครับขอบคุณการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ